ผลแห่งความจริง
พระวจนะของเอโลฮิมในหัวใจ
วิถีแห่งชีวิต
วิวรณ์สี่ สาม
ฮีบรูสิบนาฬิกายี่สิบนาที
สิบสอง จุดผลแห่งความจริง ดินแดนหัวใจ จงเอาความจริงออกจากหัวใจของเจ้าและทำให้ดินดี หว่านเมล็ดแห่งความจริง และเกิดผลโดยการปลูกความจริงจุด การเรียกคืนที่ดินจุด จงค้นหาความจริงที่คัมภีร์ไบเบิลบอกให้โยนทิ้งหรือไม่ทำ จงเอามันออกไปจากหัวใจของคุณ และทำให้มันกลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์จุด การปลูกเมล็ดแห่งความจริง จงค้นหาความจริงที่คัมภีร์ไบเบิลบอกให้เก็บไว้ และปลูกเมล็ดแห่งความจริงไว้ในทุ่งหัวใจซึ่งทำจากดินที่อุดมสมบูรณ์ ปลูกมัน และเกิดผลแห่งความจริงจุด ผลแห่งความจริง ผลแห่งความจริง โครงการ ไอจุดโครงการ โยนมันทิ้งไป อี อีจุดโครงการ อย่าทำแบบนี้ อีจุดโครงการ เก็บมันไว้ อีออฟจุดโครงการ เอาเลย
สี่โครงการ เอาเลย กำจัดความเท็จออกจากใจของคุณแล้วทำให้เป็นดินดี วิถีแห่งชีวิต
วิวรณ์สี่ สาม
ฮีบรูสิบนาฬิกายี่สิบนาที
มัทธิว ห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ถ้าตาข้างขวาของท่านทำให้ตัวหลงผิด จงควักออกและโยนมันทิ้งเสียจากท่าน เพราะว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านมากกว่าที่จะเสียอวัยวะไปอย่างหนึ่ง แต่ทั้งตัวของท่านไม่ต้องถูกทิ้งลงในนรก มัทธิว ห้านาฬิกาสามสิบนาที และถ้ามือข้างขวาของท่านทำให้ท่านหลงผิด จงตัดออกและโยนมันทิ้งเสียจากท่าน เพราะว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านมากกว่าที่จะเสียอวัยวะไปอย่างหนึ่ง แต่ทั้งตัวของท่านไม่ต้องถูกทิ้งลงในนรก
มัทธิว ห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
ฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่ว ถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่านก็จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย มัทธิว ห้านาฬิกาสี่สิบนาที ถ้าผู้ใดอยากจะฟ้องศาลเพื่อจะปรับเอาเสื้อของท่านไป ก็จงให้เสื้อคลุมแก่เขาเสียด้วย มัทธิว ห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ถ้าผู้ใดจะเกณฑ์ท่านให้เดินทางไปหนึ่งกิโลเมตร ก็ให้เลยไปกับเขาถึงสองกิโลเมตร
มัทธิว ห้านาฬิกาสี่สิบสองนาที ถ้าเขาจะขอสิ่งใดจากท่านก็จงให้ อย่าเมินหน้าจากผู้ที่อยากขอยืมจากท่าน
มัทธิว ห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที ฝ่ายเราบอกท่านว่า จงรักศัตรูของท่านจงอวยพรแก่ผู้ที่สาปแช่งท่านจงทำดีแก่ผู้ที่เกลียดชังท่าน และจงอธิษฐานเพื่อผู้ที่ปฏิบัติอย่างเหยียดหยามต่อท่านและข่มเหงท่าน มัทธิว ห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที เหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ มัทธิว หกต่อหนึ่ง จงระวังให้ดี ท่านอย่ากระทำทานต่อหน้าคนอื่น เพื่อจะให้เขาเห็น ถ้าทำอย่างนั้น ท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ มัทธิว หกต่อสาม ฝ่ายท่านทั้งหลายเมื่อทำทานอย่าให้มือซ้ายรู้การซึ่งมือขวากระทำนั้น